สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยนะคะมื้อนี้แอดกะมีแนวทางฮานอยหรือว่าหุ่นของคุณพ่อลึกลับมาฝาก เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ท่านใดเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะและแอดจะพาเขาไปเมืองนะคะสำหรับแนวทางฮานอยหรือว่าหุ่นของคุณพ่อลึกลับวันที่สามสิบเดือนมีนาคมพศหกห้านะคะ จะได้ตัวใดก็ลองมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า นี่นะคะก็เป็นสำหรับแนวทางฮานอยหรือว่าหุ่นของคุณพ่อลึกลับวันที่สามสิบนะคะ เลขวิ่งก็จะมีห้ากับศูนย์นะคะ เลขสามตัวก็จะมี ห้าสี่หนึ่ง เก้าแปดสอง เจ็ดศูนย์สามนะคะสองตัวก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดนะคะสำหรับตัวเน้นนะคะก็จะมี เก้าแปดสอง ห้าหนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดนะคะสำหรับตัวเน้นนะคะ เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเมืองนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะนี่นะคะ นะคะ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แอดก็มาให้เป็นแค่แนวทางนะคะถ้าแอดว่าผิดแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ แอดก็ได้เอามาฝากกับ เอฟ ซี นะคะ แอดก็บ่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ แอดไม่ได้ค่อยลงคลิปนะคะ แอด แนวทางของน้องน้ำทิพย์นะคะเดี๋ยวแอดจะเอาลงให้นะคะ เดี๋ยวจะได้ไปถามน้องเนาะค่ะ ลองไปถามน้องอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะว่าน้องเพิ่นจะเปลี่ยนโตบ่เนาะค่ะ พอดีอากาศเพิ่นก็เอาลงคลิปแล้วเนาะค่ะสำหรับแนวทางของน้องน้ำทิพย์นะคะ นี่นะคะแอดก็เอามาฝากให้กับ เอฟ ซี นะคะสำหรับแนวทางฮานอยหรือว่าหุ่นของคุณพ่อลึกลับนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมาคลิปนี้นะคะแอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะแอดก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เขามาติดตามและรับชมทางทางช่องใหม่พารวยนะคะ ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจให้นะคะแอดก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ นี่นะคะแอดก็ได้เอามาฝากกับ เอฟ ซี แล้วนะคะช่วงนี้ทางทางอุดรกับฝนตกทุกมื้อเลยนะคะ อยู่อุดรกับฝนตกนะคะ ทาง เอฟ ซี ฝนตกบ่น้อค่ะ ทางอำเภอหยังก็จังหวัดอุดรนะคะ จังหวัดอุดรฝนตกนะคะช่วงนี้แอดก็ ได้มาอยู่บ้านเนาะค่ะก็ได้เที่ยวไปหา ไปทางวัดทางว่าก็อาทิตย์หนึ่งไปเที่ยวนะคะ พอดีน้องข้าวปั้นเพิ่นจะเปิดเทอมเนาะคะพอดีน้องข้าวปั้นจะเปิดเทอมนะคะ แอดก็เลยได้พาน้องข้าวปั้นมาเข้าโรงเรียนเนาะค่ะช่วงนี้โควิดก็หลาย เอฟ ซี ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขออนุญาต เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ